สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว เอฟ ซี น้องไรอัลกาจบัณฑิต
Let's go!
จากโพสต์ล่าสุดในเพจน้องไรอัลกาจบัณฑิต แจ้งข่าว เอฟ ซี วันนี้สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มพบกันในงานประจำปี แห่เจ้าพ่อเจ้าแม่โกรกพระที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อัปเดตข่าวในเพจเสร็จ แอดมินก็เข้าไปอัปเดตข้อมูลข่าวใน ไอ จี ของน้องไรอัลกับแม่เดือน ได้ภาพบรรยากาศน่ารักสดใสเบื้องหลังกองถ่าย พร้อมกับภาพบรรยากาศเบื้องหลังการเดินทางเตรียมตัวไปคอนเสิร์ตที่จังหวัดนครสวรรค์พร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ ภาพนี้เป็นบรรยากาศที่น้องไรอัลได้คุยกับพี่โน้ต ภาพนี้เป็นบรรยากาศน้องไรอัลแกล้งแม่ตั๊กศิริพรครับทุกคน
หน้ามันโอ้โห
และนี่ก็เป็นเบื้องหลังกองถ่ายจาก ไอ จี แม่เดือนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาทำอะไรคุณสิทธิ์
กำลังใส่ไวเลสครับผม
แดง
ถ่ายละครครับเตรียมตัวสวัสดีครับ ติดตามนะครับช่องยี่สิบสามนะ
เอ้ยทำสาจ้า
เอาเอาไปเป็น เอาไหน
รับคุณไรอันนะคะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย